มยังตวติงสาการปะทังปนามาเต
อายังโขเมกายโย กายของเรานี่แหละ พุทธังปาทัตตา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสมัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปการสะสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายโลมาคือขนทั้งหลายนาคา คือเล็บทั้งหลายทันตา คือฟันทั้งหลายตาโจ หนังมังสังเนื้อนาหาโร เอ็นทั้งหลายอาทิกระดูกทั้งหลายอาทิมิชังเยื่อในกระดูกวากังไต หาทยังหัวใจ ยะกนังตับกิโลมะกังพังผืดปีหากังม้ามปะปะสังปอดอันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังสายรัดไส้ อุทริยังอาหารใหม่ กาลิสังอาหารเก่าปิตังน้ำดีเสมังน้ำเสลดปุโพ น้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือดเสโต น้ำเหงื่อเมโท น้ำมันข้นอาโส น้ำตา วาสาน้ำมันเหลวเกโล น้ำลายสิงคานิกา น้ำมูกลาสิกา น้ำมันไขข้อ มุตังน้ำมูดมัทเกมัทรุงคังเยื่อในสมองเอวมยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทังมาทัตราเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโนเกสามัตตกาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป อาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปการสาสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล